คุณหยิ่นมีอะไรอยากบอกแจ็คไหมคะ
ฮัลโหลครับ เครียดเครียดอยู่เหมือนกันครับเครียด ตอบกันดีมากทุกคนตอบดีมากจริงดีแบบดีแล้วผมฟังรู้สึกประทับใจ ก็เลยมาเวทกับตัวเองแล้วโอ้โหผมคำพูดพวกนี้ผมกรองออกมายากเช่นกัน แต่ผมจะสื่อสารไปอย่างตรงๆไปตรงมาแล้วกันครับตามสไตล์แล้วกันอ่าถ้าเกิดมาในเรื่องของ part อยากบอกอะไรแจ็คเนี่ยผมมองว่าผมผมอยากบอกว่าเก่งมาก เก่งมากจริงๆเป็นเป็นเป็นคนที่เก่งมาก เราจะเห็นว่า pure ของความบริสุทธิ์ทำดีแม่งกว่าจะได้ดีคือแม่งใช้เวลามากๆเลย พอสมควรแล้วบอกว่าเออเก่งมากจริงๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ครั้งหนึ่งได้เคยใช้เงาร่วมกันครับ ซึ่งนั่นแหละ ก่อนที่จะมาเป็นแจ็คครับผมค่อนข้างกดดันมากว่าโอ้โหเราจะเป็นตัวละครที่เป็นนักต่อสู้ได้ถึงขนาดนี้เป็นอะไรได้ขนาดนั้นไหมแบบโหผม คือถ้าเกิดเล่นส่งๆไปเพื่อให้มันเล่นออกมาอะไรเงี้ย มันคนดูอะแน่นอนอะแฟนคลับตรงนี้แฟนคลับเราก็อาจจะชื่นชมเราแหละ แต่ว่าลึกๆแล้วเราในฐานะนักแสดงอะเรารู้สึกว่าโอ้โหแม่งแม่งคือการไม่เต็มที่มากๆอะไรเงี้ย ผมก็เลย ขอบคุณสิ่งนี้มากๆที่ทำให้ผมค้นพบตัวเองเช่นกัน คือตลอดเวลาที่ทำงานอะผมมองตลอดว่าจุดเด่นของเราคืออะไรวะทำไมกูไม่เคยเอาออกมาโชว์หน้าเวทีได้เลยกูไม่เคยมีอะไรที่มันจะแบบ ตรงนี้เลยจนรู้สึกว่า พอได้บทเนี้ย ผมค่อยกรองได้ว่าจริงๆแล้วข้อดีของเราคือ ผมหลงรักตัวเองเวลาที่ผมตั้งใจทำอะไรมาก ๆ ผมอินไปกับบทบาท ผมจะต้องเตรียมพร้อมเพื่อที่จะไปเป็นตัวคนคนหนึ่งให้ได้อะไรเงี้ยอ่าช่วงที่บทยังไม่ออกนะครับ เราเรารู้แหละว่าจะต้องต่อสู้ต้องอะไรเงี้ย บทยังไม่ออกเลยยังไม่ได้บอกว่าดีกรีเก่งขนาดไหน ผมไม่รู้สึกว่าโอ้โหงานยังไม่เตรียมเลยอะผมขอไปลงเรียนเทควันโดก่อน ไม่เกี่ยวเลย ผมขอไปเรียนเอง แล้วก็เรียนเรียนเรียนแล้วก็ค่อยมาแล้วก็เสริมไปอีกมันทำให้เราได้ทักษะอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ผมยังไม่รู้เนื้อเรื่องครับว่าเนื้อเรื่องมันจะ เรื่องเนี้ยทิศทางมันจะ bad ไปตามที่ผมคิดไหมมันจะโหถึงขั้นมีคนตาย มันจะแบบเครียด มันจะแบบกดดันแบบแบบหนักมากๆขนาดนั้น เราจะมี comedy มาขนาดนั้นไหมคือเรายังไม่รู้เส้นเรื่องเลย แล้วผมก็เลยต้องตีความตัวละครว่า เอ้ยถ้าเกิดมัน bad ขนาดเนี้ยมันใช้ในสังคมขนาดเนี้ยอ่าความ bad ของมันจะเป็นยังไง ผมก็เลยตีความว่า เอ๊ะตัวละครนี้จะสูบบุหรี่ไหมนะอะไรเงี้ย ผมต้องยอมรับตรงเลยว่าผมสูบบุหรี่ไม่เป็น เลยถ้าเกิดคนเทียบไปดูตอน Partner in Crime ครับ มันจะมีช็อตที่จุดบุหรี่ดูด แล้วที่ตามันเออเอออะคือผมไม่ได้มองพี่วอแล้วน้ำตาไหลนะ คือควันมันขึ้นมา ผมสูบบุหรี่ไม่เป็น แล้วคนที่ทีมงานเลยเขาก็บอก โอ้โห คือสีหน้าเขาดูบอกว่าไอ้นี่มันสูบไม่เป็นอ่ะ ผมก็เลยแบบ ถ้าเกิดเล่นเรื่องนี้แล้วมันต้องสูบอ่ะ แล้วผมต้องมาทำภาพเนี้ย มึงไม่รอดแน่อะไรเงี้ย แล้วผมก็ไม่เคยบอกคนอื่นไง ผมก็เลยต้องไปหัดสูบ แต่ว่าผมเลิกแล้วผมผมเชื่อว่าใจผมแข็งพอที่ว่าผมอะจะ ลองให้เป็นแล้วจะหยุดได้อะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าพี่วอพี่อ่านพี่โก้เห็นหมดช่วงที่ไปยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีแอบไปฝึกดูหน้ากระจกไปอะไรเงี้ยจนแบบท่าทางมันได้ ที่ผมจะสื่อคือผมรู้สึกว่าผมอะ รักตัวเองเวลาที่เราทุ่มเทเพื่อที่จะเป็นใครมากๆอย่างเงี้ยซึ่งบทแจ็คเนี่ยมันมอบให้ผมมากจริง ๆ ครับผมแล้วก็ที่อยากจะขอบคุณต่อคือผมขอบคุณมิตรภาพดีๆมากๆเลย คือผมค่อนข้างกลัวการทำงานกับคนใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันรุ่นใหญ่ ซึ่ง อ่านักแสดงรุ่นใหญ่ที่เราได้ในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่บีมพี่ตุ๊กหรือว่าอาม่าครับก็คือ น่ารักจริงๆน่ารักถึงขั้นที่ ถ้าเกิดผมไปเจอผู้ใหญ่ที่ ไม่คุยกับเด็กอ่ะผมก็ไม่คุยเหมือนกันเพราะผมไม่รู้สึกว่าจะคุยอะไรไม่กล้าคุยแต่ว่าตรงพี่ๆตรงเนี้ยยิ้มรับ แล้วพร้อมคุยตลอดผมรู้สึกว่าผมปลอดภัยในการแสดงกับพี่ๆเขามากซึ่งแบบโหมันยากมากนะที่เราจะเจอคนที่ เป็นแบบนี้รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่โชคดีแล้วก็มิตรภาพระหว่างเพื่อนนะครับเหมือนที่มาร์คพูดเลย อ่าส่วนหลักๆเราก็ทำงานกับ YINWAR พร้อมปอนเป็นหลักอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอปุ๊บโอ้โห เราก็เจอมาร์คมันผ่านแหละก็เลยแบบไม่ถึงขั้นเป็นครอบครัวขนาดนี้แต่พอซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ทำให้มิตรภาพของเราทุกคนเลยว่าจะเป็นพีในกล้องทุกอย่างเรา เหมือนกระทั่งพี่บีมเองอ่ะออกงานผมก็ยังไปเที่ยวกับพี่บีมไปทำกิจกรรมร่วมกันรู้สึกว่ามิตรภาพที่อยู่ตรงนี้มันดีมากมากมากจริงๆแล้วแบบเออผมรู้สึกคุ้มค่าหนังสือเล่มนี้ผมก็อยากจะไปเล่าให้ลูกฟังได้เช่นกันถ้ามีอะไรเงี้ยก็แบบว่าเออครั้งหนึ่งในชีวิตนะแบบ แบบป๊าเคยเป็นอย่างนี้นะเว้ย มันแบบมันมันมันเหมาะมันมันคู่ควรแก่สมองนี้มากครับยังไงก็เออแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยครับขอบคุณทุกคนเลยที่เป็นส่วนร่วม พูดยาวเลยกันเพิ่งคิดได้นะ ขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจจริงๆอยู่ตั้งแต่ต้นอยู่ตั้งแต่จนถึงวันนี้จบตั้งแต่วันแรกเรามานั่งจับมือกันแบบว่าเอ้ยตอนแรกเป็นยังไงจนวันนี้เป็นวันสุดท้ายมานั่งเล่าแล้วก็แบบยังอยู่ด้วยกัน ขอบคุณมากครับจะไม่มีวันลืมเลยครับ
นี่และนี่คือ